อ่าฮะ
ใช้แว่นขยายด้วย
อ่า
ใช้แว่นขยาย
โอเตโดริวันคอมชู
ใช้แว่นขยาย เอาละ
นะ โอเตโดริ
ลุงใช้แว่นขยาย ลุงใช้แว่นขยายดู
ดูจากตอนที่คุยเส้นทางกับคุณลุงแล้วนะคะ ก็ คิดว่าเราจะถึงไม่ถึงกันนะคะ ที่เรากำลังจะเดินทางไปรับรถเช่าค่ะ แต่คุณลุงน่ารักมากๆเลย ไม่นานนะคะ ก็ถึงที่รับรถเช่าค่ะ
นี่ก็จะเป็น รถเช่าของเรานะคะ ที่เราจะเดินทางไป สีแดงแรงฤทธิ์
อยู่ไปไหนแบบนี้เหรอ
ใบนี้เออ เอาตั้งขึ้นมาอย่างเดียวก็พอ อุ้ยไม่ต้องเอาลงหรอก น่ารักเชียว น่ารักเชียว
นิกกี้นะคะ เขาก็วางแผนว่าจะขับรถจากโอซาก้าไปต่อกันที่ Kyoto ค่ะ ตอนนี้ระหว่างทางเราก็จะเริ่มเห็นซากุระบานกันขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าที่ Kyoto จะเป็นยังไงบ้าง ตามไปเลย
เออแล้วดูดูบ้านดิมันดูแบบ โบราณโบราณดีอะ เฮ้ยแบบขอบคุณที่เขาอนุรักษ์เอาไว้เลยอะเหมือนอยุธยาบ้านเรา
นี่แหละร้านนี้ย่านช้อปปิ้งที่พี่เดินเข้าไอ้อยู่ร้าน
อืมอ๋อ
ไอ้ที่เราเดินขนมปังอยู่ร้านนึงเนี่ยร้านนี้ป่ะร้านนี้ป่ะนี่
ที่เรานั่งรถไฟมานะ อืมอืม
เนี่ยกูยังจำได้เลยแล้วแล้วกูอยู่ดีกูเดินเข้าไปเลยอ่ะแล้วที่แบบอ้าวให้เขาเข้าแถวกันอยู่
ใครให้มา
หืม
คิตตี้แลนด์อยู่นี่
อืม
ไม่โอเคดีเหรออืมเฮ้ยพี่เราต้องใส่ชุดญี่ปุ่นว่ะ
อืม
เขาเดินใส่ชุดญี่ปุ่นกันอะ
อืม
เออหรือเราเออเฮ้ย
ถ้ายังจำตรงนี้ไม่ได้ที่พี่บอกว่าเนี่ยที่ช้อปปิ้งอีกที่หนึงก็คือที่เนี่ย
อุ้ย คิวคิวกินอะไรกันสักอย่าง
อืมมันจะมีคิวกินขนมปังกินกาแฟกินมัทฉะคิวอะไรพวกนี้จะเยอะมากแถวๆเนี้ย
ไฟแดงครับ
เอ้ยพี่จะมาซื้อหมวกที่นี่แหละ
ใช่แล้วก็ทำหายที่โรงแรม
อืมไม่ไปทำหาที่โรงแรม
แล้วเรานั่งรถไฟหรือเราเดินกลับ
หืม นั่งแท็กซี่ครับ โรงแรมเล็กเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยอยู่แถวๆนี้
เลย
คือโรงแรมนี้มันจะอยู่เส้น
อ่าตรงนี้แหละ
อืม
รอรอใกล้ละ สะพานเนี้ย เราออกมาไกลอยู่นะ
ไกลอยู่ไกล ออกมานอกเมือง
นะครับนี่ก็มี park นะครับ อยู่ติดโรงแรมเลย
อืมนี่ห้อยมา โอ้ดูไม่ธรรมดาหรอก ได้เห็นเมืองแน่นอนอ่ะ อืมโรงแรมมันต้องสวยมากๆป้าป้าเหมือนจะต้องทับเส้นส้มเลย
เออไม่เป็นไรนี่เป็นทางขี่จักรยาน
ไหนแป๊บนึงโหโรงแรมสวยแน่นอนอ่ะ รับรองผ่านสุสานแล้วครับ รับรองอยู่ขนาดเนี้ยไม่สวยให้รู้ไป บอกเลย เป็นโรงแรมที่ไม่ธรรมดา เขาลงไปเดินแม่น้ำ ซ้ายนี้ไง
นี่ใช่นี่
อุ้ยพี่ทำไมดูโรงแรมมันดูแบบ
อ่า
ดูบรรยากาศดิ โอ้โหทาสีใหม่หน่อยไหม
ไม่ใช่ดูในรูปสีมันใหม่
เฮ้ย
Yeah.
yes
You like it?
I guess our room is gonna be really big.
Mm-hmm. Hopefully.
Arrive at Grand Prince Hotel Kyoto.
โอ้นี่
Arrive. ป้า We're actually gonna go back to our hotel, right? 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 เรายังไงไม่รู้อ่ะป้า
อ่าจานี่ยังไม่
ถึงโรงแรมแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวเช็คอินกันค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ ซึ่งโรงแรมเนี้ยจะอยู่ห่างออกมาจาก เกียวโตนะคะ เพราะว่านิกกี้บอกว่าราคาห้องพักที่โรงแรมที่เกียวโตเนี่ยค่อนข้างราคาสูงค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้ถูกนะคะ แต่เพียงแค่ว่าห้องมันจะไซส์ใหญ่ขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าห้องพักที่นี่จะเป็นยังไง แอนโทนีเขาก็สนใจ เอ่อตุ๊กตานี้นะคะ ซึ่งมันก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกบรรพบุรุษนะคะ
Spell two.
อืม
Not the number two, the word two. So, do you know how to write two, Mom?
T O.
Mm-mm. So if T O is T, A, t, but I know how to do it. T W O two. T. Ouch. Wait, where's our suitcase? Oh.
ชั้นอะไรอ่ะ
ชั้นหก
อ๋อ
โรงแรมมันก็มีนู่นมีนี่
อืม
เออ
<laughs> ไม่เหมือนรถเข็นห้อง เออใช่เหมือนรถเข็นส่งอาหาร อ่ะโทนี่เปิดประตูให้ป๊าป๊าอ่ะ
อ่า
อ่ะโอเค thank you
อะไรนะ หกห้าสอง
หกอะไรนะป๊า
หกห้าสอง
หกห้าสอง หกห้าสอง ห้าสอง
สี่ห้า
Yeah, you keep
อ่า
โอเค
โอเค นะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาไข่กับพี่ไปเอา
อ่ะเดี๋ยว ว้าว โห ดูแบบมีโต๊ะเครื่องป้องเครื่องแป้ง ถอดรองเท้าเรียบร้อยเลยโทนี่มาช่วยป๊าหน่อย โทนี่ช่วยป๊าหน่อยช่วยจับประตูให้ป๊าหน่อย ป๊าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเดี๋ยวประตูให้ป๊าป๊าหน่อยเออ โอเคเดี๋ยวเอารถเข็นไว้ตรงนี้ก่อน
โอ้ยป๊า
เออไปเข้าไป
มีที่เก็บกระเป๋า ตรงนี้ก็ได้อ่ะ
เออได้
อืมอันนี้ก็จะเป็นห้องพักที่เกียวโตนะคะผม นี่มีตู้เย็นมีตู้เซฟ ตรงนี้มีตู้เสื้อผ้าใหญ่อยู่ อันนี้ก็จะเป็นแบบ อ่างเธอที่นี่มีอ่างนะเธอ โรงแรมนี้มีอ่าง ไฟห้องน้ำเปิดตรงไหนเอ่ยโรงแรมนี้มีอ่าง
อืม โอเค
อ่ะเออเออ
อืมแล้วก็อ่างน้ำธรรมดา
เออเนี่ยสมมติถ้าอยู่อะจะต้องมาบัง <laughs> อ่างน้ำธรรมดาแต่ก็มีอ่างอะ
อ่ะ เออก็มีอ่างญี่ปุ่นไม่ค่อยมีอ่างนั่นแหละ
เออ ใช่ นี่ของ จะมีครีมนวดโลชั่น มีแปรง เหมือนเดิมครับมีแปรง พี่นิกแช่น้ำได้อะอะ ได้ครับผม
อืม
นี่ มีชุด
ตู้เย็นอยู่ไหนวะ
นู่นไงตู้เย็นตรงตรงตู้เซฟอยู่หน้าห้องเลยจะได้
อ่า
อยู่ใกล้ๆกับตู้เซฟเลยเข้ามาเจอเลยตู้เซฟ safety มาก
เออ
อันนี้ก็จะเป็นที่นอนเป็นสองเตียงตรงนี้นอนตรงไหน อืม นี่
เออไม่จีนะ
เออนี่มีชุดนอนให้ด้วยนะโทนี่
เอา
อืม เผลอๆลงแหละโทนี่เก็บดีๆครับเก็บดีๆครับ เออเขาไม่มีของเด็กนะเขาไม่มีใจเด็กเฮ้ยที่ชงกาแฟเป็นเนสเปรสโซ่เลยอะป๊า
ไหน
นี่ไง โอ้โหย
โอ้โหมามาดูที่ชงกาแฟ
ครับผม
ดู
ครับครับ
I just wanna say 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 debbie say debbie
โอเคคืนนี้เรานอนที่นี่กันนะโทนี่
ใช่
bye bye
I just wanna say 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 I just wanna say
ตอนนี้เราก็มาเดิน survey กันที่โรงแรมนะคะ ก่อนที่เราจะไปขึ้นรถไฟกันค่ะ เราก็มาดูบรรยากาศห้องอาหารของที่นี่นะคะ แต่ว่าโรงแรมนี้ไม่มีอาหารเช้าค่ะ
นี่ก็เดี๋ยวเป็นซากุระเหรอเนี่ย
เดินมาสถานีรถไฟ ไม่มีคนเลย
เขามีคนเนอะ
มันมีแต่เราสามคนน่ะ
นี่ไง คนเข้าไปในเคาน์เตอร์
อ๋อ
คือของเรามันไม่มันมันเฉพาะทางออกที่ไปโรงแรมจริง
แล้วไป นั่นไง restroom เออ ถ้าจะซื้ออะไรก็ตรงนี้ได้ มี Family Mart อยู่นี่
ๆปิดสองทุ่มเนอะ
จ้ะ
เสียเวลา
พวกเราก็ขึ้นรถไฟกันมาแล้วนะคะ เตรียมตัวที่จะเข้าไปใน downtown ของเกียวโตกันค่ะ
อืม
ทางออกสามอ่ะแต่ไม่รู้ออกตรงไหนวะ
ป้ากินครับ ผมไม่ไหวแล้ว มาป้าไปไหนกันเดี๋ยวจะมานั่งแล้ว นะไม่ไหนป้ากินไหม
มีร้านคิตตี้ มีมอสโมเกอร์
ร้านนี้ไม่มีที่นั่งมีคนนั่ง
ราเมง
มีอะไรมั่ง สอนดิ ฮานะ เนาะ มีอะไรมั่ง
สี ฮานะโจ เกะ
จริงเหรอ ภาษาญี่ปุ่นอะนะ ดูสิ ดูภาพป้าจะได้ยังไง
สีสีโยเห็นไหม
อ่ะ
เอ๊ะทำไมมันเบลอวะ
เออถ่ายใหม่ดินี่ทางนั้นฝั่งนั้นเพียบ
แต่ตอนนั้นเรามาแล้วมันหนาวไงเปียกจำได้ป่ะแล้วเราก็เลยรีบๆเดินเพราะว่า
เราต้องไปใส่ชุดกิโมโน เรา December ที่เรามา ตอนนี้อยู่ไหนป้า
อยู่เกียวโตครับ
เกียวโต แอนโทนี่เราอยู่ไหน
อยู่ไหนครับ
โตเกียว เกียวโต แล้วเรานั่งรอรถเมล์แล้วเราจะไปนี่แน่เลย เราจะไปวัดน้ำใสป่ะ เรารอรถเมล์ตรงเนี้ย
เราในมุมนี้ใช่ไหมไปไหนสักอย่างอะไรเออ
เออ แล้วโทนี่ยังนั่งรถเข็นหลับอยู่เลย
เดี๋ยว เห็นไหมเป็นเหมือนโรงแรมเก่าๆโรงแรมโรงแรมชาวเพื่อ เป็นยุโรป แล้วตรงเนี้ยที่เป็นร้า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 นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นร้านอาหารหมดเลยที่เป็นบ้าน
เออเออจำได้แล้วโรงแรมจุไลอะไรมันก็จะประมาณแบบบรรยากาศ
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นลิคาสันนะประมาณเออนู่นนะสะพานนั้นนะลิคาสันเออ
อ๋อเหรอ ก็ก็ไม่ได้ไกลนะ
ไม่ได้ไกล
เราไม่เดินตรงนี้หรอกเนาะ
ก็ไม่มีอะไรมันก็
เออไป
เราเดินเส้นนี้เลยป้า
นี่แล้วก็เดินนี่แล้วก็เดินเลี้ยวขวาไปเลย
มาม้าขอตรงนี้แหละ
เดินเป็นบอก
อืม รอด้วยกันดิ ป้าถ่ายยังไงดี ไปถ่ายตรงสะพานนะ
อะไรนะ
ถ่ายสะพานนะ ยืนตรงกลาง
ใครจะยืนตรงกลาง
เพี้ยนไง เฮ้ยนี่เขานั่งเรือเหรอ
ไม่ใช่เรือโอ้โหเรืออะไรวะเรือกระดาษค่ะ
<laughs> เฮีย ตื้นชิบหายเลย น่ายืนถ่ายตรงไหนดีป้าว่า นี่ไหม
อ๋อ เดินดิ
ลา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 
ปลาน่ารักอ่ะ
อ่า เดี๋ยวมันจะมีแบบร้านยากินิกุร้านพวกนี้มันมันจะอยู่ริมแม่น้ำไง
น่ารักมากๆเลย โทนี่ครับหมาหมาบอกอะไรฟังตรงนี้รถมันใกล้ตัวเรามาก
ตอนนี้รถมันวิ่งเยอะนะครับตอนนี้ต้องระวัง
ดูดิ น่ารักจังเลยอ่ะปลา
อยากจะให้ดูนะคะว่าแม่ได้ภาพสวยมากเลยค่ะ <laughs> ถ่ายกับซากุระ
ป้าซื้ออะไร วิดีโอ <laughs> มันเก็บไว้แบบเป็นวิดีโอนี่โทนี่มา
อ้าวนึกว่าถ่ายรูป อืม
take a picture ตรงนี้ดีกว่ามา laminate laminate คนเขาก็นั่งกัน ป๊าป๊า ที่นี่เมื่อกี้เพชรไลฟ์อะแต่ว่ามันไม่ค่อยได้ยิน เขาบอกว่าอินเทอร์เน็ตมันไม่ค่อยดี เดี๋ยวฉันไปวิ่งเล่น
โรงแรมข้างในโรงแรมข้างในไม่อย่างหรูเลย
ป๊า ป๊าดู
อืม
โทนี่ โหยคิดถึงบ้านแบบตอนสมัยโบราณเลยอะ
อืม
ที่มีถังแบบสี ร้านอาหารทั้งนั้นเลย ดูเขากินเบียร์กันเลย
อืม
อุ๊ยร้านนี้ขายเบียร์ อุ๊ยต้นนี้ก็สวย เฮ้ยอะไรไม่รู้ ปิ้งย่างตรงนี้ก็มี วันนี้ร้านอาหารทั้งนั้นเลย
เดินไม่ได้ก่อน
ไม่เอาแล้วอ่ะ เขาไม่ไปแต่เขาเจอพี่ข้างหน้าเลย เขาจะดูดู Sakura พี่ก็เดินดูแต่อะไรก็ไม่รู้
ดูอะไร
เขาก็จะเดินดู Sakura ตรงนี้นี่
อ่ะเขาก็จะดูอีกฝั่งว่ามีอะไรบ้างไง
ดูคาวาอิ พี่ก็เดินไปดิ คาวาอิ ให้โทนี่มาดูตรงกลางมา
อืม
ไม่อยากเดินอ่ะงั้นพี่ให้เขาเดินนำ
แต่ตอนนี้เร็ว เนี่ยแต่ร้านนี้ดูน่ากินนะ
อืม ห่วงแต่กินอยู่นั่นน่ะ กูไม่กินเลยก็ได้ อืม อ๋อพี่นิกติดช้างน้อย เต็ม ดูหมวก อันนี้ขายผ้า มันก็ดูแบบ
แต่แต่ซอยนี้ดูหน้าแดงอยู่นะ มันไม่เอามันมันเป็นของผู้หญิง
แต่ฉันดูอันนี้เองก็ได้ ก็แล้วแต่พี่ดิ
Please, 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 please. Come on, please. Thank you, thank you, thank you. Oh, one more? One more?
One more?
Please. It's okay, thank you. Please, please. So say. I'm sorry, please, thank you.
Thank you.
Uh,
With hot water or cold water. They dip it with hot water first to sanitize it, and they and they put it on the pole
Wow.
so they don't leave the the tear, you know the
Really?
Yep, and and keep the oh, you know what?
I don't know that, sir.
Uh, when you pour the beer,
Yes, I know that, sir.
have a different taste. Yep.
Yeah.
But I just told her about like even at home when they pour
Yes.
the beer, I grow all the foam.
ตอนกลับนะคะ ขึ้นรถไฟก็เจอขนมไข่ไส้ครีมค่ะ แล้วก็มีไส้กรีนทีด้วยเลยแวะซื้อกันไปกินที่โรงแรมค่ะ และนี่ก็คือโรงแรมที่เราพักกัน บายบาย วันนี้วันที่สามครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ชื่อช่อง
SaleeyaMamaMia
บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
วิ